สวัสดีครับ ผมก้องช่อง 9Dee คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ของวันจันทร์ ที่ 22 พฤษภาคม 2566 คลิปแรก ผมทำคลิปอยู่ก็ตลาดก็ยังแดงอยู่แต่ผมก็บอกว่ามันคือวันจันทร์ สุดท้ายมันก็จะเป็นวันจันทร์ ตอนนี้ก็ 15:43 น.ใกล้จะ4 โมงแล้วใกล้ที่แก๊ง4 โมงเย็นจะออก ทำงานแล้วคราวนี้มันกำลังเข้าห้องน้ำห้องส้วมอยู่ เพราะฉะนั้นวันจันทร์ก็เป็นวันจันทร์ เห็นไหมว่า ทิศทางของมัน มันเป็นอย่างนี้ ผมบอกแล้วว่า แค่คุณไม่สังเกตแค่นั้นเอง เหมือนกับเราที่นั่งรถเมล์ผ่านทางไหนทางหนึ่งทุกวันน่ะเราก็รู้สึกเฉยๆอ่ะเฉยๆ ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ถ้าเรามองดีๆสังเกตดีๆเราจะเห็นไอ้คนนี้มันเคยอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนั้น ไอ้คนนี้ขายของอยู่ตรงนี้ เราผ่านไปผ่านมาทุกวันเราจะจำหน้ามันได้ เราจะจำหน้ามันได้ ไอ้นั่นแหละคือเส้นทาง มันเป็น หลักการเดียวกันที่ผม ใช้ ก็คือ ผมไม่ได้เอาวิชาการอะไรผมใช้สามัญสำนึกแหละสามัญสำนึกที่ผมนั่งเฝ้ากระดานหุ้นมาร่วม20 ปี และมันก็ทำให้ผมเห็นมันอยู่ทุกวันเห็นอยู่ทุกวันเมื่อเห็นอยู่ทุกวันมันก็เลยทำให้เรา สังเคราะห์เป็นความรู้ใหม่ขึ้นมาได้ เราก็พบว่าอ๋อ เมื่อเรารู้เส้นทางรู้ที่มาที่ไปของมันได้แล้ว มันก็ไม่ยากที่เราจะ ทำอะไรกับมันก็ได้ เพราะว่าเรารู้ทิศทางของมัน มันก็ประมาณนี้เห็นไหม คือมันก็ตีกลับขึ้นมาได้เป็นบวก5 จุดกว่าใช่ไหมจากที่มันติดลบไปถึง24 จุด คุณเห็นหรือยังว่า ติดลบร่วงไปถึง24 จุด และก็ SET Index หลุด 1,500 ลงไปถึง 1,491 จุด สุดท้ายดีดบวกขึ้นมาได้ นี่คืออะไรนี่คือพฤติกรรมวันจันทร์ ผมบอกเลยว่าวันจันทร์มันก็เป็นวันจันทร์ และถ้าวันจันทร์มันหยุดเป็นวันนักขัตฤกษ์ ให้คุณเลื่อนวันอังคารขึ้นมาเป็นพฤติกรรมวันจันทร์แทน และถ้าวันอังคารมันหยุดอีก ให้คุณเลื่อนวันพุธขึ้นมาเป็นวันจันทร์แทน ผมกำลังบอกว่า มันจะเป็นวันไหนก็ตามแต่ ขอให้มันเป็นวันเทรดวันแรกของสัปดาห์นั้นนั่นคือวันจันทร์ เพราะอะไรเพราะคนขาดของ อันนี้คือหัวใจของวันจันทร์คือคนขาดของมันจะยัง ยื้อกันไปยื้อกันมาคือมันเล่นดึงชักเขย่อกัน ดึงกันไปดึงกันมาสุดท้ายแรงดึงทางไหนที่มีมากกว่าดึงได้นานกว่าต้านได้นานกว่าก็จะชนะไป ในรอบบ่าย และ มันจะไปคืนตัวในวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสจากนั้นก็จะปรับตัวเข้าหาวันศุกร์เหมือนเดิมทิศทางมันเป็นอย่างนี้ถ้าคุณจับสังเกตได้คุณจะเห็นเหมือนผมคุณลองสังเกตดูให้ดีๆเพราะว่าทิศทางมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้